สวัสดีครับช่างอั๋นกระนวลประดับยนต์ครับ วันนี้จะมาบอกสาเหตุของน้ำเข้ากระจกนะครับ เป็นอาการอาการปกติเลยของรถดีแม็กรุ่นนี้ พ่อพ่อรู้เจอบ่อย น้ำจะรั่วเข้าฝั่งนี้ประจำเลย ถ้าเปลี่ยนกระจกไม่ดีนะครับ มาดูข้างในมามาเบิ่งข้างใน มาดูข้างในมาดูข้างใน ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ดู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 เออ ตรงนี้นะครับน้ำเขามันจะไหลไหลลงมาอาบ พรมเป็นคราบหมดแล้ว เดี๋ยวจะมาลื้อรถดูนะครับ ดูสาเหตุตรงที่มันรั่ว เดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ โอเคครับครับมาถึงถึงขั้นตอนการถอดนะครับ ถอดเสา เอ ออกก่อน ใช้ใช้ตัวนี้นะครับรถลูกค้าจะไม่เป็นรอยครับ ครับไปกออกโอเค จะใช้ใช้ไขควงแบนก็ได้แต่ส่วนมากพลาสติกจะเป็นรอยครับ ต้องต้องถนอมถนอมรถลูกค้านะ โอเค ดึงดานออก อ่า จุกไว้นี่ครับ หรือบังแดดออกน้ำด้วยครับบังบังแดดเรือออกไปแล้ว หรือผ้าออกมา ทดสอบ นี่ครับ มันจะเข้าตามตามตามตรงร่องกระจกนี่เลยครับ ตรงนี้ โอ้เห็นกล้องบ่ลูก
อืมเห็นอยู่ครับ
นี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันต้องได้รื้อด้านนอกอีกนะครับ ต้องรื้อด้านนอกดูทีนี้ วิธีแก้อันนี้ อันนี้เรารู้สาเหตุแล้วครับ ว่าน้ำมันจะเข้ามุมนี่ เวลาฝนตกมันจะไหลลงมาตามนี้ แล้วก็เปียกพรมเข้ามานี่ เดี๋ยวไปดู วิธีการรื้อด้านนอกผมที่ที่นี่จะมารื้อด้านนอกนะครับ จะถอดปัดน้ำฝนแผงจิ้งหรีดออก ครอบแล้วก็ยางครอบกระจกเอาออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการออกเลยครับ ยางยางขอบกระจกออกแล้ว ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เวลาเวลาดึงดีๆกระจกมันอาจจะร้าวได้ ต้องค่อยๆดึงดึง ต้องระวังนะครับ ค่อยๆค่อยๆ ตรงที่มันรั่วเลยครับ คือตรงนี้เขาติดตั้งมาจากที่อื่นติดตั้งบ่ดีครับ กาวมันน้ำน้ำมันซึมเข้าได้ครับ ตอนนี้วิธีแก้คือต้องดึงยางตัวนี้ออกหมด ยกกระจกออกแล้วก็ซีลใหม่นะครับ นี่นะครับ เข้าเข้าเข้าไม่ดีตรงไหน เออตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับเห็นไหม ดูชัดๆ เห็นบ่ครับ เออ ครับ รู้รู้สาเหตุของน้ำเข้าแล้วนะครับก็ต้องเอาตัวนี้ออกออกให้หมดเลยแล้วก็ยกกระจกออก ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าการติดตั้งกระจก เดี๋ยวจะลงในคลิปต่อไป ขอฝากช่อง ช่างอั๋นไว้ด้วยนะครับร้านกระนวลประดับยนต์ ช่องน้อยๆของช่างอั๋นลูกชายทำให้ ต่อต่อไปเดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับพวกซ่อมรถซ่อมหยังติดตั้งรถเกี่ยวกับประดับยนต์ ประดับยนต์ ฟิล์มเครื่องเสียง แอร์รถยนต์เคาะพ่นสีรถยนต์พวกกระจกไฟฟ้ากันขโมย ครับผม กระจกหน้ารถยนต์มีทุกชนิดรถหกล้อสิบล้อ มีหมดครับ ฝากกดติดตามช่องในเลยครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ